วันนี้ผมอยากมาอัปเดตเรื่องดราม่าของเกม Palworld ที่ผมทำไปเมื่อวันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเกมสไตล์โปเกมอนที่มีปืน และก็หลายคนอ่ะบอกว่าสัตว์หลายตัวเหมือนกับโปเกมอนมากๆ ทีนี้วันก่อนในคลิปอ่ะผมก็ให้ดูคนที่เอามาเปรียบเทียบความเหมือนหลายอย่างใช่ไหมครับ เช่นรูปนี้ที่มีคนนึงเอามาโพสต์บน X ว่าสัตว์ สอง ตัวเนี้ยโมเดลเทียบกันแล้วเป๊ะเลย แต่จริง ๆ แล้วอันเนี้ยผิดครับ เพราะเจ้าของโพสต์ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษแล้วว่าเขาจงใจปรับไซส์ในโมเดลเพื่อให้เทียบกันแล้วเหมือนกันเป๊ะๆ อีกทั้งนะครับมีการพิสูจน์แล้วว่า Palworld เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างด้วย เอ ไอ ตามที่กล่าวหากัน ซึ่งคนที่กล่าวหานะครับก็ออกมาพิมพ์บอกว่าเขาทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าเขาเกลียดที่ Palworld เชิดชูการทารุณสัตว์มากๆ คือฮะยังไงก็ตามนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ออกมาพร้อมๆกันเนี่ยก็คือบทสัมภาษณ์ของผู้พัฒนาเกม Palworld ที่ผมว่าแบบสุดยอดมากๆ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะตอนเขาเริ่มสร้างเกมนี้เขาได้งบมาประมาณ หมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ สามแสน กว่าบาท แล้วที่นั่นอ่ะไม่มีใครสร้างเกมเป็นเลย ทุกคนสร้างไปเรียนรู้ไป เหมือนเวลาที่เราเปิด Google หาวิธีทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำไปด้วยโมเดลปืนอะไรพวกนี้เขาก็ให้เด็กที่เป็นนักเรียนพาร์ทไทม์ธรรมดาธรรมดานี่แหละสร้างขึ้นมากัน และสาเหตุที่เขาเลือกทำเป็นโปเกมอนที่มีปืนนั้นเพราะเขากลัวว่าไม่มีปืนแล้วเกมจะไม่ดังระดับโลกเพราะเขารู้กันว่าคนอเมริกันชอบปืนและก็ชอบยิงปืน โดยที่บริษัทของเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าการทำงานในบริษัทสร้างเกมนั้นเป็นยังไงกันบ้าง ทุกคน Copy ไฟล์ Backup ใส่ thumb drive ไว้ ส่งไปมาทุกวันเพื่อเป็นการ Backup ข้อมูล และทุกสัปดาห์เขาก็จะซื้อ thumb drive มาเป็นกะละมังเพื่อ Backup ข้อมูลกัน สุดท้ายแล้วคนสร้างเกมยังบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์หรูหราเหมือนบริษัททั่วไปเลยนะ เขาแค่อยากจะสร้างเกมที่คนอยากเล่นก็เท่านั้นเอง